โอเค เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากเรื่องการเปรียบเทียบเลขยกกำลัง ก็คือการแก้สมการ exponential ขึ้น exponential แล้วนะคะ เป็นการแก้ สมการ exponential แบบ ทำฐานให้เท่ากัน ถ้ามันมีคำว่าแบบทำฐานให้เท่ากัน นั่นหมายความว่าในการแก้สมการ exponential มันก็ต้องมีหลายแบบ ถูกไหมลูก แต่เรื่องที่ 4 ที่เราจะเรียนคือเป็นการแก้สมการแบบทำฐานให้เท่ากัน เทคนิคง่ายๆเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนมีสมการหรือเครื่องหมายเท่ากับ 2 ฝั่งเท่ากัน เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนมีสมการ เลขยกกำลัง เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนมีสมการเลขยกกำลังที่ฐานเป็นยังไง ที่ฐานเท่ากัน ที่ฐานเท่ากัน แล้วนั่นหมายความว่านักเรียนสามารถ จับเลขยกกำลังเป็นยังไงทันที เท่ากันทันที ฟังอีกรอบนะคะ ฟังเทคนิคอีกรอบ เมื่อไหร่ก็ตามที่นักเรียนมีสมการของเลขยกกำลังที่ฐานมันเท่ากัน ที่ฐานมันเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าเลขยกกำลังข้างบน 2 ตัว มันก็ต้องเป็นยังไงด้วย เท่ากันด้วย เท่ากันด้วย หลักการของการแก้สมการ exponential แบบทำฐานเท่ากัน มีแค่หลักการเดียวคือทำฐานให้มันเท่ากัน แล้วจับเลขยกกำลัง มันมาเท่ากันเลย ยกตัวอย่างเช่น ข้อ 1ลักษณะมันจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวดูหน้าตาสมการของ exponential ก่อน นักเรียนอย่าลืมว่าเราเคยคุยกันว่าคำว่า exponential คือมันเป็นเลขยกกำลังถูกไหมลูก ที่ฐานมันเป็นยังไง ที่ฐานมันมากกว่า 1 แล้วก็เลขยกกำลังเป็นอะไร เป็นตัวแปร เราเคยคุยกันเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าใครที่จำไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียส เรามาดูการแก้สมการเลย แต่อันนี้ครูทบทวนให้ฟัง ดังนั้นด้วยความที่ exponential มันคือเลขยกกำลังที่ฐานมันมากกว่า 1 แล้วก็เลขชี้กำลังเป็นตัวแปรถูกไหมลูก ดังนั้นสมการของ exponential หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะมีตัวฐานตัวฐาน แล้วก็ตัวเลขชี้กำลังติดตัวแปร นักเรียนจะสังเกตว่าตัวแปรของเราอ่ะ มันจะอยู่ในรูปของเลขชี้กำลังหมดเลย แล้วก็จากการสังเกตฐานมันเป็นยังไง มันมากกว่า 1 ก็คือมันไม่ติดลบหมดเลย อันนี้คือลักษณะของสมการ exponential ซึ่งเทคนิคการแก้สมการ exponential มันมีหลายเทคนิค แต่ว่าเทคนิคของวันนี้ที่เราจะเรียนเรื่องนี้ที่เราจะเรียนคือการทำฐานให้เท่ากัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานเท่ากันแล้ว ยกตัวอย่างเช่นข้อ 1 เมื่อไหร่ก็ตามที่ฐานเท่ากันแล้ว เลขชี้กำลังมันเป็นยังไง มันจะเท่ากันทันที ดังนั้นข้อ 1 x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ 3 อันนี้คือวิธีการแก้สมการ exponential แบบทำฐานเท่ากัน ครูก็จะยกตัวอย่างมาทั้งหมด 10 ตัวอย่าง แล้วก็จะพาทำทุกตัวอย่าง เพื่อให้นักเรียนได้เกิดความเคยชินไปพร้อมๆกับการดูคลิปของครูนะคะ โอเค ดูข้อ 1 ฐานเท่ากันอย่าง เวลาแก้สมการแบบนี้เช็คก่อนเลยว่าฐานเท่ากันหรือยัง ถ้าฐานยังไม่เท่ากัน ถ้าฐานยังไม่เท่ากัน เราจะต้องนำกฎเลขยกกำลังทั้ง 10 กฎที่เราเรียนไป มาปรับรูปแบบให้ฐานมันเท่ากัน โอเค ดูข้อ 1 ก่อน ดูข้อ 1 ก่อน เดี๋ยวก็จะรู้ว่าเป็นยังไง อย่างข้อ 1 ฐานมันเป็นยังไงลูก ข้อ 1 ฐานมันเท่ากันแล้ว ข้อ 1 ฐานมันเท่ากันแล้ว ถ้าข้อ 1 ฐานเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าเลขชี้กำลังเป็นยังไงทันที เท่ากันทันที ดังนั้นมันก็จะเกิดสมการอะไร x เท่ากับ 3 ซึ่ง x เท่ากับ 3 แสดงว่าเรารู้ค่า x หรือยัง รู้แล้ว ดังนั้นคำตอบคืออะไร ตอบคือ 3 อ่ะ เดี๋ยวตอบ x เท่ากับ 3 ไปก่อน ครูยังไม่ได้ให้คำสั่งเลย คำสั่งคือแก้ จงหาเซตคำตอบก็ได้ โอ้ย ลืมทำคำสั่ง โอเค คำสั่ง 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 จงหาเซตคำตอบ ของสมการต่อไปนี้ ของสมการต่อไปนี้ โอ้ย จะงงไหมเนี่ย คำสั่งเนี้ย เซตคำตอบอะจงแก้สมการก็ได้อะจงแก้สมการก็ได้อะจงแก้สมการ ต่อไปนี้ ไอ้คำสั่งคำว่าแก้สมการ คำว่าแก้สมการมันก็คือหาค่า x หรือหาค่าตัวแปรถูกไหมลูก คำว่าการแก้สมการก็คือหาค่าตัวแปร แต่เนื่องจากว่าตัวแปรใน 10 ข้อนี้ของเราคือตัวแปรอะไร ตัวแปร x ดังนั้นคำสั่งที่ว่าจงแก้สมการต่อไปนี้ก็คือการแก้หาค่า x ออกมานั่นเอง โอเค ดังนั้นตอนนี้เรารู้คำสั่งแล้วนะคะ คำสั่งก็คือจงแก้สมการต่อไปนี้ ดังนั้นเวลาตอบก็ตอบอะไร x เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่าไป ดังนั้น โอเค เดี๋ยวเอานี้ก่อนแหละ โอเค ดังนั้นข้อ 1 x ก็เท่ากับเท่าไหร่ลูก x ก็เท่ากับ 3 ก็เป็นคำตอบ 2 ฐานตัวแรกเป็น 5 เอาสีน้ำเงินสวยดี ข้อ 2 ฐานตัวแรกเป็น 5 ฐานตัวที่ 2 เป็นเท่าไหร่ เป็น 625 ฐานเท่ากันไหม ไม่เท่า ถ้าฐานไม่เท่ากัน เราก็ใช้กฎเลขยกกำลังมาเปลี่ยนให้มันเท่ากัน ง่ายๆ โดย 625 มันคือ 5 ยกกำลังอะไรลูก 5 ยกกำลัง อะไร 4 ดังนั้นจากเดิมที่เป็น 5 ยกกำลัง x เท่ากับ 625 มันก็จะเป็น 5 ยกกำลัง x เท่ากับ 5 กำลังอะไรลูก 5 กำลัง 4 ตอนนี้ฐานเท่ากันยัง ฐานเท่ากันแล้ว นั่นหมายความว่าเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากันทันที เท่ากันทันที นั่นก็คือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ 4 ได้ค่า x ยัง ได้แล้ว ดังนั้นคำตอบคือ x เท่ากับ 4 อย่าลืมนะต้องทำฐานให้เท่ากัน หรือข้อนี้ โอเค ข้อนี้ฐานเท่ากันไหม ฐานข้อนี้เท่ากันไหม ฐานข้อนี้ไม่เท่ากัน ดังนั้นก็แค่เปลี่ยนให้มันเท่ากันโดย ระหว่างฐาน 7 กับฐาน 49 ควรทำให้เป็นฐานอะไรที่มันเท่ากัน ฐาน 7 ถูกไหมคะเวลาที่นักเรียนทำฐานของสมการที่เดิมมันไม่เท่ากันให้มาเป็นเลขที่เท่ากัน เลขที่เราควรจะจับให้มันเท่ากัน ควรจะเป็นเลขจำนวนเฉพาะที่มันต่ำที่สุด ยกตัวอย่างเช่นเลข 7 กับเลข 49 2 เลขนี้อะไรเป็นจำนวนเฉพาะ เลข 7 ถูกไหมลูก ดังนั้นเราก็ควรจะเปลี่ยน 49 ให้อยู่ในรูปของฐาน เท่าไหร่ ฐาน 7 เป็น 7 กำลังอะไร 7 กำลัง 2 นั่นก็คือฝั่งนี้เดิมที่มันเป็น 7 ยกกำลัง 3x ลบ 1 มันก็ยังเป็นเหมือนเดิม แต่ฝั่งนี้จาก 49 เปลี่ยนให้เป็น 7 กำลังอะไร 7 กำลัง 2 พอฐานเท่ากันแล้วไงต่อลูก พอฐานเท่ากันแล้วก็จับเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากันเลย แล้วไงต่อ มันก็จะเกิดสมการใหม่ขึ้นมา คือสมการ 3x ลบ 1 เท่ากับ 2 สมการนี้มันให้อะไรเรา มันให้เราแก้เพื่อหาค่าอะไร เพื่อหาค่า x ถูกไหมลูก โอเค เวลาแก้ก็แก้ปกติเลย เวลาแก้ก็แก้ปกติ ลบ 1 อยู่ฝั่งนี้ทำยังไง ย้ายมาฝั่งนี้เป็นบวก 1 ดังนั้นฝั่งนี้มันก็เป็น 3 ส่วนฝั่งนี้คือ 3x ทำยังไงกับ 3 ที่อยู่หน้า x ลูก ทำยังไงกับ 3 ที่อยู่หน้า x ก็ย้ายมันไปอีกฝั่งหนึ่ง จากอยู่ข้างบนเป็นคูณย้ายไปข้างล่างเป็นหาร ดังนั้นตอนนี้ของเราฝั่งนี้มันก็เหลือแค่เท่าไหร่ เหลือแค่ x อีกฝั่งหนึ่งคือ3ส่วน3เท่ากับ 1 ถูกไหมลูก คำตอบก็คือ x เท่ากับ 1 ถูกไหมคะ ดังนั้นตอบ x เท่ากับ 1 นั่นเอง โอเค ได้ 3 ข้อละ ต่อมาข้อที่ 4 โอ้ถึงมันจะเป็นเศษส่วน ถึงมันจะติดรูท ถึงมันจะหน้าตาไม่น่ารักเท่าไหร่ก็ช่าง สุดท้ายแล้ว ให้นักเรียนพิจารณาแค่ว่าฐานมันเท่ากันหรือยัง ถ้ามันเท่ากันแล้ว จับเลขชี้กำลังเท่ากันทันที แต่ถ้ามันยังไม่เท่า ก็แค่ใช้กฎมาเปลี่ยน ให้มันเป็นเลขฐานที่เท่ากัน แต่ในส่วนของข้อนี้ ฐานฝั่งนี้คือ2ส่วน3ฐานฝั่งขวาคือ2ส่วน3ฐานเท่ากันยังลูก เท่ากันแล้ว ถ้าฐานเท่ากันแล้ว แล้วไงต่อ ก็จับเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากันทันที ดังนั้นมันก็จะเกิดสมการอะไรลูก สมการ x เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับลบ2หาค่า x ได้ยัง ได้แล้ว ก็ได้คำตอบแล้ว คำตอบคือ x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับลบ2นั่นเอง โอเค ผ่านไป4ข้อ ครูจะพยายามกระชับเวลาไม่ให้มันยืดเยื้อ ต่อมาข้อ5 ฐานเท่ากันไหม เท่ากันไหม เหมือนจะเท่ากัน ฐานฝั่งซ้ายคือ5ส่วน7ฐานฝั่งขวาคือ7ส่วน5 5ส่วน7กับ7ส่วน5เท่ากันไหม ไม่เท่า ทีนี้ทำยังไงถึงเท่ากัน มันมีกฎข้อหนึ่งไม่รู้ว่านักเรียนจำได้หรือเปล่า เราสามารถสลับฐานได้ ถูกไหมลูก สามารถสลับเศษส่วนของฐานได้ แต่เลขชี้กำลังมันจะต้องเป็นยังไง เปลี่ยนเป็นตรงข้าม ดังนั้นครูจะยึดฐานฝั่งนี้ไว้ ฝั่งนี้คือ5ส่วน7ยกกำลัง x ส่วนฝั่งขวาเดิมที่มันเป็น7ส่วน5ครูสามารถเปลี่ยนเป็น5ส่วน7ได้ จากเดิมที่มันเป็น7ส่วน5ครูสามารถเปลี่ยนเป็น5ส่วน7ได้ แต่เลขชี้กำลังจากเดิมที่มันเป็น2จะต้องเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้าม ก็คือเท่าไหร่ลูก ลบ2ถูกต้อง ถูกต้อง ตอนนี้ฐานเป็น5ส่วน7เท่ากันยัง เท่ากันแล้ว ถ้าฐาน5ส่วน7เท่ากันแล้ว ถ้าฐาน5ส่วน7แล้ว5ส่วน7เท่ากันแล้ว สามารถจับเลขชี้กำลังเท่ากันเลยได้ไหม ได้ เพราะฐานเท่ากันแล้ว มันก็จะได้ x เท่ากับเท่าไหร่ลูก มันก็จะได้สมการใหม่มาเป็น x เท่ากับลบ2ได้ค่า x ยัง ได้แล้ว ได้ค่า x แล้วก็ตอบเลย ตอบ x เท่ากับลบ2ทันไหม โอเค ต่อมาฝั่งนี้ โอ้ ฐานน่ากลัวจังเลยอะ น่ากลัวไม่น่ากลัวก็ช่าง เมื่อกี้ครูบอกว่าเวลาที่นักเรียนเจอฐานไม่เท่ากัน ให้นักเรียนเปลี่ยนตัวฐานให้มันเป็นจำนวนเฉพาะ ถูกไหมลูก ทีนี้ถ้ามันเป็นเศษส่วนก็เปลี่ยนตัวบนให้เป็นจำนวนเฉพาะ เปลี่ยนตัวล่างให้เป็นจำนวนเฉพาะ เหมือนเดิมเหมือนปกติไม่ต้องกลัว ดังนั้นฐานในข้อ6 ดังนั้นฐานในข้อ6 ครูก็จะเปลี่ยนฐานให้มันเป็นเลขเท่าไหร่เหมือนกัน เลข2ส่วน7เหมือนกัน ถูกไหมลูก ซึ่งฝั่งนี้4 ข้างบนคือ4 4 เปลี่ยนเป็นอะไรลูก เปลี่ยนเป็น2กำลัง2 ข้างล่างเปลี่ยนเป็นอะไร เปลี่ยนเป็น49 คืออะไร คือ7กำลัง2 ถูกไหมลูก ทีนี้นักเรียนเรามาพิจารณาที่ตรงนี้ ถ้าเลขชี้กำลัง มันมีกฎข้อหนึ่งที่เขาบอกว่า a ส่วน b ยกกำลัง n a ส่วน b ยกกำลัง n เราสามารถกระจาย n ให้ทั้งตัวบนและตัวล่างได้ไหม ได้ มันก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น a ยกกำลัง N ส่วน b ยกกำลัง n ถูกไหมลูก ในทางกลับกัน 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 ถ้าเรามี a ยกกำลัง n กับ b ยกกำลัง n ก็คือเป็นเลขชี้กำลังที่เป็นยังไงลูก ถ้าเรามีเลขชี้กำลังที่เหมือนกัน ถ้าเรามีเลขชี้กำลังที่เหมือนกันหรือเท่ากัน ทั้งบนและล่าง ทั้งบนและล่าง เราสามารถดึง n ฟืบออกมาข้างนอกแบบนี้ได้ไหม ได้ แล้วข้างในเหลืออะไร เหลือแค่ a ส่วน b ถูกไหมลูก แล้วก็ในทางเดียวกันเราก็สามารถกระจาย n เข้ามาให้ทั้งบนและล่างได้ไหม ได้ ก็เป็น a กำลัง n ส่วน b กำลัง n มันก็จะย้อนกลับไปหาอีนี่ นักเรียนฟังกฎข้อนี้เข้าใจไหม ดังนั้น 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 ด้วยคุณสมบัติของกฎข้อนี้แหละ ข้อนี้แหละที่ครูแสดงไป ด้วยคุณสมบัติของกฎข้อนี้ 2 ยกกำลัง 2 ส่วน 7 ยกกำลัง 2 ด้วยคุณสมบัติของกฎข้อเมื่อกี้ที่ว่าเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากัน ครูสามารถเปลี่ยนเลข ไม่ใช่เปลี่ยน ครูสามารถดึงเลขชี้กำลังฟืบฟืบออกข้างนอกได้ไหม ได้ เป็นกำลังอะไร กำลัง 2 เหมือนเดิม แต่ข้างในฐานเหลือแค่อะไร เหลือแค่อะไร 2 ตัวบน ส่วนด้วย 7 ตัวล่าง ถูกไหมลูก ดังนั้น e 4ส่วน 49 มันก็คือ 2 ส่วน 7 ทั้งหมดยกกำลังเท่าไหร่ ยกกำลัง 2 ทันไหม ดังนั้นตอนนี้ฐานเท่ากันยัง เท่ากันแล้ว เท่ากันแบบไหน ฝั่งซ้ายก็ยังเป็น 2 ส่วน 7 ยกกำลัง 2x เหมือนเดิม แต่ฝั่งขวาเป็นอะไร เป็นจาก 49 เนี่ย จากอีก้อนเนี้ย จาก 49 จาก 4 ส่วน 49 จากเดิม 4 ส่วน 49 เป็นอะไรลูก เป็น 2 ส่วน 7 ยกกำลังเท่าไหร่คะ ยกกำลัง 2 นี่ไง ตอนนี้ฐานเป็นยังไง เท่ากันหรือยังลูก ตอนนี้ฐานเท่ากันยัง เท่ากันแล้ว ถ้าฐานเท่ากันแล้วจับเลขชี้กำลังเป็นยังไง เท่ากันได้เลย ดังนั้น ฝั่งซ้าย เลขชี้กำลังฝั่งซ้ายคือเท่าไหร่ลูก 2x ถูกไหมคะ ก็คือ 2x มันจะเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเลขชี้กำลังของฝั่งขวาคือ 2 นี่ไง เกิดเป็นสมการใหม่ขึ้นมา 2x เท่ากับ 2 2x เท่ากับ 2 แก้สมการหาค่า x ยังไงลูก 2 อยู่ฝั่งนี้เป็นคูณ ย้ายมันไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นหาร ฝั่งซ้ายเหลือแค่เท่าไหร่ เหลือแค่ x ฝั่งขวาเหลือ 2 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตัดตัดเหลือ 1 ถูกไหมคะ ดังนั้นก็ได้ x เท่ากับเท่าไหร่ลูก x เท่ากับ 1 ก็เป็นคำตอบมาว่า x เท่ากับ 1 ว้าว ผ่านไปแล้ว 6 ข้อ ถ้าไม่ทัน replay ถ้าไม่ทัน replay ถ้า replay เราไม่ทันถามเพื่อน ถ้าถามเพื่อนแล้วเพื่อนอธิบายให้เราไม่เข้าใจหรือยังเข้าใจไม่กระจ่างก็ทักมาถามไลน์โทรมาหาครู โอเค ต่อมาข้อ 7 โอ้ เหมือนเดิม เหมือนจะยาก เหมือนจะยาก แต่ไม่ยาก ไม่ยากยังไง ฐานฝั่งซ้ายเป็นจำนวนเฉพาะทั้งบนและล่างแล้วถูกไหมคะ แต่ฐานฝั่งขวาเป็นยังไง เปลี่ยน 25 เป็นอะไรลูก เอ้ย เปลี่ยน 125 เป็นอะไร เป็น 5 กำลัง 3 ส่วนด้วย 27 เป็นอะไรลูก 27 คือเลขอะไรกำลังอะไร 3 กำลัง 3 และตอนนี้ทั้งหมดมันยกกำลังอะไรอยู่ ยกกำลังอะไรอยู่ ลบ 1 ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูก <laughs> และตอนนี้นักเรียนสังเกตว่าเลขชี้กำลังทั้งตัวบนและตัวล่างมันเป็นยังไง มันเท่ากัน ใช่ไหมลูก ถ้ามันเท่ากัน ถ้ามันเท่ากัน ครูสามารถดึงมันออกข้างนอกได้ไหม ได้ ครูสามารถดึงเลข 3 ออกข้างนอกได้ไหม ได้ แล้วข้างในเหลือแค่อะไร เหลือแค่ 5 ส่วน 3 ถูกไหมคะ แต่ทั้งหมดยังยกกำลังเท่าไหร่อยู่เนี่ย ทั้งหมดยังยกกำลังเท่าไหร่อยู่ ยกกำลังตัวนี้ถูกไหมลูก ยกกำลังลบ1 ทั้งหมดมันยังยกกำลังลบ1อยู่ ทันไหม และบังเอิญมันก็เจอเลขยกกำลังที่มันเป็นยังไง ซ้อนกันอยู่ เลขยกกำลังซ้อนกันอยู่ สามารถยุบให้เหลือตัวเดียวได้ไหม ได้ เอามัน2ตัวมาคูณกัน ถูกไหมคะ ดังนั้นตัวฐานก็ยังเหมือนเดิม คือ 5 ส่วน 3 แต่เลขชี้กำลังข้างบนเอามาคูณกัน ได้ 3 คูณลบ1 เท่ากับเท่าไหร่ลูก ลบ 3 นี่ไง ดังนั้น e ฝั่งนี้มันก็คือตัว 5 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลังลบ 3 นี่ไง แล้ว อีนี่คือค่าของอะไร ทำมาเยอะๆเนี่ย ลืมไปยัง อีนี่คือค่าของอะไร คือค่าของ นี่ อีนี่ ถูกไหมคะ ดังนั้นตอนนี้ ฝั่งซ้ายก็ยังเป็นเหมือนเดิม คือ 3 ส่วน 5 ยกกำลังเท่าไหร่ 2x บวก 1 เท่ากับเท่าไหร่ ไม่ใช่ 125 ส่วน 27 แล้วนะ แต่มันเป็นเท่าไหร่ 5 ส่วน 3 ทั้งหมดยกกำลังลบ 3 ถูกไหมคะ และตอนนี้เกือบจะเท่ากันละ 3 ส่วน 5 กับ 5 ส่วน 3 ทำยังไงถึงเท่ากัน ทำยังไงถึงจะเท่ากัน กลับเศษส่วนแล้วเปลี่ยนเครื่องหมายของเลขชี้กำลังถูกไหมลูก จากเดิมที่เป็น 5 ส่วน 3 เนี่ย ฝั่งเนี้ย จากเดิมที่เป็น 5 ส่วน 3 เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ลูก เปลี่ยนเป็น 3 ส่วน 5 เลขชี้กำลังจากเดิมที่เป็นลบ 3 เปลี่ยนเป็นอะไรคะ เปลี่ยนเป็น 3 นี่ไง ได้ฐาน 3 ส่วน 5 เหมือนกันแล้ว ฝั่งซ้ายก็ยังเป็น 3 ส่วน 5 เหมือนเดิม แต่ฝั่งซ้ายคือ 3 ส่วน 5 ยกกำลังเท่าไหร่นะ 2x บวก 1 ตอนนี้ฐานเท่ากันอย่างสมบูรณ์หรือยัง ตอนนี้ฐานเท่ากันอย่างสมบูรณ์หรือยัง สมบูรณ์แล้ว ฐานฝั่งซ้ายคือ3ส่วน5ฐานฝั่งขวาคือ3ส่วน5นั่นหมายความว่าเลขชี้กำลัง2ตัวนี้ต้องเป็นยังไง เท่ากันทันที ถูกไหมลูก พอเลขชี้กำลังเท่ากันเกิดสมการใหม่ขึ้นมาเป็นอะไรลูก เป็น 2x บวก1เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 3 2x บวก1เท่ากับ3แล้วไงต่อ บวก1อยู่ฝั่งนี้ย้ายมาเป็นลบ1 3ลบ1ได้ 2 เหลือ 2x เท่ากับ 2 ถูกไหมลูก 2x เท่ากับ 2 เอา 2 ตัวนี้ย้ายมาหารเหลือ x เท่ากับเท่าไหร่2ส่วน2ได้ 1 ถูกไหมคะ สรุป x เท่ากับเท่าไหร่ x เท่ากับ 1 ได้คำตอบยัง ได้แล้วเจอค่า x แล้วก็ตอบ x เท่ากับ 1 เหมือนครูรีบ ใช่ครูรีบ เพราะว่าตอนนี้ครูอยู่โรงพยาบาล ลูกครูแอดมิดตั้งแต่วันที่ 29 ไข้สูง 41-42 องศา แล้วก็แอดมิดก็มาเรื่อยๆ จนเมื่อวานเพิ่งรู้ผลว่าเป็นไข้เลือดออก นะครูก็เลยจะต้อง อยู่ดูแลลูก แล้วก็หลังจากแอดมิดคือดูตลอดเวลา ครูก็เลยไม่ได้มี เวลาทำสื่อให้เรานานๆ มันก็เลยออกมาด้วยความรวดเร็วแบบนี้แหละ แต่สุดท้ายก็ให้เชื่อมั่นว่าครูก็ยัง ตระหนักในการที่จะ เลือกคัดกรองข้อมูลที่จำเป็นให้นักเรียนอยู่ดี เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความเร็วความเร่งนิดนึง โอเค อ่ะ ข้อ7 ข้อ 7 ผ่านไปแล้ว โอ้วิดีโอเท่าไหร่แล้วเนี่ย ครูพักไว้ก่อนได้ไหม เป็น part 2เนาะ โอเค เดี๋ยวนาน